สวัสดีครับพบเจอกับผมครับกับเซียนตัวใหญ่ นะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นหลวงปู่ทวดครับ หลังเตารีดปีศูนย์ห้า นะครับองค์นี้เลี่ยมเงินฮะองค์นี้เลี่ยมเงิน นะครับ หลวงปู่ทวดหลังเตารีดปีศูนย์ห้าเนี่ยนะครับเป็นเนื้อโลหะผสม นะครับคำว่าเนื้อโลหะผสมเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะครับ อาจจะ ในการสร้างพระก็อาจจะ ผิวพระอาจจะแตกต่างกันบ้าง นะครับเนาะบางทีก็ การรวมตัวของโลหะนะครับเนาะบางทีก็พูดยากบางองค์ก็แก่นะบางองค์ก็แก่นี่แล้วแต่นะครับแก่เงินแก่ทองแก่อะไรก็ว่าไป นะครับ ฉะนั้นนะครับบางครั้งในการ ในการดูพระเนี่ย นะครับ อาจจะไม่เหมือนกันเด๊ะๆนะครับแต่ก็ดูที่ธรรมชาติเอา นะครับดูที่ธรรมชาติเราดูที่ ธรรมชาติความเก่าดูเนื้อพระดูพิมพ์พระอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วพวก พระรูปหล่อเนี่ย นะครับที่เขาหล่อหล่อ เออเขาเรียกว่าไงนะหล่อโบราณอย่างเงี้ยนะครับพอมีการเย็นตัวลงของของเนื้อโลหะเนี่ย นะครับ พอมีการเย็นตัวลงของเนื้อโลหะจะมีเป็นหลุมเป็นแอ่งนะครับเป็นหลุมเป็นแอ่งลงเข้ายุบลงไปนะ นะครับ เป็นหลุมเป็นแอ่งยุบลงไปนะก็จะมีแต่งตะไบบ้างนะครับก็จะมีแต่งตะไบบ้างแต่ก็จะพอมองเห็นหลุมมองเห็นอะไรอยู่ นะครับ ก็จะพอมองเห็นหลุมมองเห็นอะไรอยู่ฮะตรงนี้ก็สวยนะ นะครับแต่งตะไบหยาบเรียบร้อยเลยพระ นะครับมีหลุมมีบ่ออยู่นะครับพระสวยดีหลวงปู่ทวดคือพระนิรันตรายนะครับแล้วคาเบ้าก็สวยด้วย นะครับคาเบ้าก็สวยด้วย พระดูเก่าธรรมชาติดีดูมันดี หลวงปู่ทวดคือพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วพานเราได้นะฮะ นะครับพูดง่ายๆไม่หลวงปู่ทวดไม่มีตายโหง นะครับ คือ เราจะได้ยินคำนี้มาตั้งนานละ นะครับเราจะได้ยินคำนี้มาตั้งนานละ ลองหาใช้ดูนะครับมีสร้างหลายที่สร้างหลายวัด นะครับเนาะ ฉะนั้นผมถือว่าพระหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีติดบ้านไว้นะครับติดตัวไว้บ้างนะครับ อาจจะที่รถนะครับหรืออาจจะที่ติดตัวไว้นะฮะแล้วก็บูชาที่บ้านด้วยอะไรประมาณนั้น นะครับเนาะลองหาใช้ดูนะครับลองหาใช้ดู นะครับพระมีหลายๆที่หลายๆวัดเลย รุ่นแรกก็สองสี่เก้าเจ็ดแล้วก็มีการสร้างไว้เลยยิ่งตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าปีศูนย์ห้ายิ่งมีการสร้างกันหลายที่เลยแหลกหลากหลายเลย นะครับหลายๆวัดเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ได้เป็น หลวงปู่ทวด นะครับหลังเตารีดครับปีศูนย์ห้าครับมาให้ชม เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอผมใหม่ นะครับองค์นี้เลี่ยมเงินสวยๆเลยนะครับเลี่ยมเงินสวยๆเลย เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับนะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับผิดพลาดอย่างไรนะครับผมต้องขอโทษขออภัยไว้ตรงนี้นะ นะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ